สวัสดีครับพี่น้องของกินเล่นย้ำแรงของข่อยคร้บพี่น้องผักขามล่อมกินผิดกาลงไปปักสมม้อพี่น้องอันนี้พักต้มนี่พักกินอย่างนั้นนิดย่างนั้นน้อยเพราะจะจะให้มันกินหลายมือแรงเป็นมือที่เขาบ่ต้องกินหลายกินเล่นเล่นกินย้อมย้อม ้วกนม้คอยจะซีเอขาโอ๊ตขอ,อยังจัดไงหนึงเอามาใไส่ถ้วยไส้น้ำห่อนกินแทนขา้าวตอนแล้งกับกินนิดๆหน่อยทำเนี่ยล่ะค่ะพี่น้องซุ้มจอได้ยยังกินกันประคัมป้อมหนะ้าหมอบอกว่าให้กินจกนักหน่อยย่างหน่อยจักมือละหน่วยสองหน่วยละมันสิดีตะนิดซีสูงวางอชัน พระเจ้าหามาไว้กินเด้อบักหามป้มนีพักจมแต่กินเด่นๆไปคำนี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ